เบิกบาน มีความสุขค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติกันอีกแล้ว นกขานรับกัน ช่างไพเราะ สวยจังเลย นี่ค่ะ นุ่น สุขสว่างสวยงามค่ะ แสงตะวัน ยามเช้าเช้า สวยงามจังเลย เช้า สวยงามจังเลย รับกัน ท้องฟ้า แสงตะวัน บินเรียง กันเป็นสามเหลี่ยมสวยจังเลย อากาศดีจังเลยค่ะ สูดโอโซนยามเช้า ดูด้านนี้บ้าง สุขสว่างสวยงามจังเลยค่ะ ก้อนเมฆ ท้องฟ้า นกเยอะแยะเลยค่ะทุกท่าน เห็นไหมคะ ก่อนสวยจังเลย สวยงามจังเลยค่ะ เช้า ยามเช้า มีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน นกเยอะแยะเลยค่ะทุกท่าน เห็นไหมคะ อากาศดีจังเลยค่ะ สูดโอโซนยามเช้าเช้า สวยงามจังเลย รับกัน ท้องฟ้า แสงตะวัน สวยงามมากเลยค่ะทุกท่าน เป็นหน้าบ้านอีกแล้วค่ะ หน้าบ้านนะคะ ก่อนสวยจังเลย สวยงามจังเลยค่ะ เช้า ยามเช้า มีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน สวัสดีมีความสุขค่ะ ก่อนสวยจังเลย สวยงามจังเลยค่ะ เช้า ยามเช้า มีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน อุ้ยเห็นนกมาอีกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะอุ้ยสวยงามจังเลย ดูสิคะ นกอุ้ยเห็นนกมาอีกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะอุ้ยสวยงามจังเลยดูสิคะ นกคบแสงตะวัน สวยงามจังเลย ท้องฟ้า ก้อนเมฆเป็นปุยก้อนสวยจังเลย สวยงามจังเลยค่ะเช้า ยามเช้า มีความสุขนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านร้อนเหลือเกิน ความสุขรอบตัวเราค่ะกับธรรมชาติยามเช้า ฟังเสียงนก ด้านนี้บ้าง สีขาวเป็นปุยนุ่น ว้าว เส้นทางยาว สีขาวบินเรียง กันเป็นสามเหลี่ยมสวยจังเลย สวัสดีมีความสุขค่ะ สุขสดชื่นสมหวังยามเช้า สิ่งใดที่ทำก็สำเร็จ ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ รับอรุณยามเช้า แสงตะวัน แสงสีทอง สวยจังเลย นี่ค่ะก้อนสวยจังเลย สวยงามจังเลยค่ะเช้า ยามเช้า มีความสุขนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านงามเหลือเกิน นกค่ะ อุ๊ยนกเยอะแยะเลย เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะนุ่น สุขสว่างสวยงามค่ะ แสงตะวัน ยามเช้า อากาศดีจังเลยค่ะ สูดโอโซนยามเช้าร้อนเหลือเกิน ความสุขรอบตัวเราค่ะกับธรรมชาติยามเช้า ฟังเสียงนก สวยจังเลย นี่ค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ สวยจังเลยโอ้ นกเยอะแยะเลย เห็นไหมคะทุกท่าน ก้อนเมฆ สีเบิกบาน มีความสุขค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติกันอีกแล้ว เดี๋ยวอยู่ไหน อ้าวหายไปไหนแล้ว <laughs> นกค่ะเมื่อกี้นกเขาบินเรียงกันเป็นกลุ่มก้อนสวยจังเลย สวยงามจังเลยค่ะ เช้า ยามเช้า มีความสุขนะคะขอบคุณนะคะทุกท่าน ด้านนี้บ้าง สีขาวเป็นปุยนุ่น ว้าว เส้นทางยาว สีขาว ดูนกบิน ช่างสวยงามเหลือเกิน ฟังเสียงนกร้อง ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ รับอรุณยามเช้า แสงตะวัน แสงสีทอง แสงตะวัน รับอรุณยามเช้า แจ่มใส ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ รับอรุณยามเช้า แสงตะวัน แสงสีทองบินเรียง กันเป็นสามเหลี่ยมสวยจังเลยร้อนเหลือเกิน ความสุขรอบตัวเราค่ะกับธรรมชาติยามเช้า ฟังเสียงนก เสียงนกจิบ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  นกกาบินออกจากรังค่ะ แสงตะวันรับอรุณยาม นกเยอะแยะเลยค่ะทุกท่าน เห็นไหมคะ ร้อนเหลือเกิน ความสุขรอบตัวเราค่ะกับธรรมชาติยามเช้า ฟังเสียงนกบินเรียง กันเป็นสามเหลี่ยมสวยจังเลยนุ่น สุขสว่างสวยงามค่ะ แสงตะวัน ยามเช้า ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ รับอรุณยามเช้า แสงตะวัน แสงสีทอง ดูด้านนี้บ้าง เสียงนกจิบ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  นกกาบินออกจากรังค่ะ แสงตะวันรับอรุณยาม สุขสดชื่นสมหวังยามเช้า สิ่งใดที่ทำก็สำเร็จ นกเยอะแยะเลยค่ะทุกท่าน เห็นไหมคะ สวยจังเลย นี่ค่ะ ก้อนสวยจังเลย สวยงามจังเลยค่ะ เช้า ยามเช้า มีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน สวยจังเลย โอ้ นกเยอะแยะเลย เห็นไหมคะทุกท่าน ก้อนเมฆ สวัสดีมีความสุขค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกท่าน เป็นหน้าบ้านอีกแล้วค่ะ หน้าบ้านนะคะ สวยงามเหลือเกิน นกค่ะ อุ๊ย นกเยอะแยะเลย เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ อุ๊ย เห็นนกมาอีกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อุ๊ย สวยงามจังเลย ดูสิคะ